สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะชวนกันมาฝึกโยคะ สาม ท่าง่ายๆบนเสื่อที่ยังคงช่วยปรับสมดุลของจักระที่สามหรือมณีปุระจักระ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพลังงานภายในความมั่นใจและการควบคุมตนเอง ทั้งสามท่านี้จะถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการฝึกบนเสื่อ โดยไม่จำเป็นต้องยืนหรือใช้แรงมาก ในแต่ละท่าเราจะฝึกไปพร้อมกับลมหายใจ และให้ความสำคัญกับการจัดระเบียบร่างกายอย่างปลอดภัย เพื่อให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดจากการฝึกค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มไปด้วยกันเลยค่ะ จากท่าแรกที่ทำบนเสื่อคือท่า Balasana หรือท่าเด็กค่ะ ให้เราคุกเข่าแล้วใช้ปลายเท้าชิดติดกันค่อยๆกดก้นลงไปทับส้นเท้า ให้เข่าของเราทั้งสองข้างแยกออกจากกันเท่ากับความกว้างของสะโพก หายใจเข้าลึกๆ จากนั้นให้เราหายใจออกยาวๆ แล้วค่อยๆพับลำตัวลงมาทางข้างหน้า ให้หน้าผากสัมผัสกับพื้น เหยียดแขนไปทางข้างหน้า ปลายนิ้วแตะเบาๆกับเสื่อ ให้รู้สึกถึงการยืดเหยียดตั้งแต่รักแร้ถึงปลายนิ้ว หรือหากต้องการผ่อนคลายมากขึ้น สามารถนำแขนมาวางไว้ข้างลำตัว ฝ่ามือหงายขึ้น ปล่อยหัวไหล่ตกลงตามธรรมชาติ ผ่อนคลายต้นคอ ใบหน้า และกราม หายใจเข้าให้ลึกที่สุดที่เรารู้สึกได้ถึงการพองของช่องท้อง หายใจออกให้รู้สึกว่าหน้าท้องละลายลงบนต้นขา ก้นยังคงกดลงไปที่ส้นเท้าเท่าที่ได้ หากหน้าผากไม่สามารถแตะพื้น ไม่เป็นไรค่ะ สามารถใช้หมอนหรือบล็อกรองไว้ใต้หน้าผาก เมื่อไหร่ที่รู้สึกตึงบริเวณเข่าหรือข้อเท้า ให้ใช้ผ้าห่มบางๆ หรือบล็อกใต้สะโพกเพื่อลดแรงกดค่ะ ให้เราค้างอยู่ในท่านี้ประมาณ ห้า ลมหายใจ ให้สังเกตการกระจายน้ำหนักของสะโพก หากสะโพกไม่ถึงส้นเท้า ให้ปรับด้วยการเสริมด้วยอุปกรณ์ เช่นหมอน เวลารู้สึกถึงแรงโน้มถ่วง มันจะช่วยคลายแรงเกร็งทั่วทั้งแผ่นหลัง ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนล่างสะโพกต้นขาและไหล่ จากนั้นนะคะ คลายท่าค่ะ สำหรับท่าที่สองที่ทำบนเสื่อค่ะ คือท่าผีเสื้อนอน ซุปตาบุตาโกนาสนะ ให้เราค่อยๆนอนลงบนเสื่อในท่าหงายค่ะ ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น จากนั้นนำฝ่าเท้าของเรามาประกบกัน แล้วปล่อยให้เข่าทั้งสองข้างตกออกทางด้านข้าง ให้แรงโน้มถ่วงช่วยคลายสะโพกอย่างเป็นธรรมชาติ ฝ่ามือทั้งสองข้างวางบนหน้าท้อง หรือหากต้องการเปิดหน้าอกสามารถกางแขนออกข้างลำตัว ใช้ฝ่ามือหงายขึ้น หลับตาลงเบาๆได้ค่ะ พักผ่อนและหายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก ให้รู้สึกถึงการพองตัวของช่องท้อง หายใจออกยาวๆ พร้อมคลายไหล่หน้าท้องและต้นขาลงสู่พื้น หากรู้สึกตึงบริเวณสะโพกหรือขาหนีบ เราสามารถใช้หมอน ผ้าห่ม หรือบล็อกรองไว้ใต้ต้นขาทั้งสองข้าง เพื่อรองรับร่างกายและลดแรงตึง ให้อยู่ในท่านี้ได้ประมาณ สามถึงห้า นาทีได้เลยค่ะ ให้เรารู้สึกผ่อนคลายกับร่างกาย ปรับสมดุลจากภายในโดยไม่ต้องเร่งรีบ ประโยชน์ของท่านี้จะช่วยเปิดสะโพกและขาหนีบอย่างอ่อนโยน สามารถผ่อนคลายระบบประสาท และช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น บรรเทาอาการตึงบริเวณอุ้งเชิงกราน โดยเฉพาะในผู้หญิง และสามารถกระตุ้นการไหลเวียนของพลังงาน บริเวณจักระที่สองและสามไปด้วยกันค่ะ ให้เราค้างอยู่ในท่านี้อย่างเบาสบาย หายใจเข้าและหายใจออก ท่าสุดท้ายของท่านอนคือท่าชูขาค่ะ Legs up the wall pose ในท่านี้นะคะ เราอาจต้องการใช้ผนังมาช่วยค่ะ เพื่อให้เราค้างท่านี้ได้ยาวนานขึ้น ให้เราค่อยๆขยับตัวไปนั่งข้างผนังได้เลยค่ะ หันด้านข้างเข้าหาผนัง แล้วจากนั้นค่อยๆเอนตัวลงนอน ค่อยๆยกขาทั้งสองข้างขึ้น พาดแนบไปกับผนัง ปรับสะโพกให้อยู่ใกล้ผนังให้มากที่สุดเท่าที่เรารู้สึกสบายค่ะ หากสะโพกห่างจากผนัง สามารถใช้หมอนหรือบล็อกวางรองใต้สะโพก เพื่อช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายมากขึ้น แขนทั้งสองข้างของเราจะวางสบายข้างลำตัว หงายฝ่ามือขึ้น หัวไหล่และหลังสัมผัสกับพื้น ใครอยากเปิดอกสามารถกางแขนออกได้เลยค่ะ หลับตา หายใจเข้าอย่างช้าๆผ่านจมูก ให้เรารู้สึกถึงความเย็นและความนิ่ง เมื่อไรที่เราหายใจออก รู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงค่อยๆ ดึงพลังงานลงสู่พื้น ให้ขาหย่อนคลายและเบา หายใจเข้า ให้เราค้างอยู่ในท่านี้ประมาณ ห้า ลมหายใจ หรือมากกว่านั้นก็ได้เป็นนาทีได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะแยกขาออก สามารถแยกขาออกและค้างท่านี้ได้เลย ตามที่เราต้องการ และเราไม่บาดเจ็บด้วยค่ะ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าท่านี้สบาย ให้แยกขาออกและลองค้างท่าที่ท่าแยกขาดูค่ะ ท่านี้เหมือนเป็นการกลับหัวกลับหางของพลังงาน จะสามารถช่วยให้เลือดและน้ำเหลืองไหลกลับสู่ศูนย์กลางของร่างกาย เมื่อไหร่ที่เราหายใจให้เราสังเกตความรู้สึกเบาสบายที่ไหลขึ้น จากปลายเท้าจรดศีรษะ ให้เราอยู่กับตัวเองกับความนิ่ง ให้อยู่กับความสงบ ไม่ว่าเราจะแยกขาหรือเราจะขาชิดกัน จะต้องอยู่และค้างท่านี้ด้วยความสบายค่ะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกตึงที่หลังขา ให้เราลองขยับสะโพกห่างจากผนังเล็กน้อย ถ้าหลังส่วนล่างโค้งมากเกินไป ให้เราใช้หมอนรองใต้ก้น คนที่นอนพื้นแล้วศีรษะแหงนมากเกินไป ใช้รองศีรษะด้วยหมอนเล็กๆได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกผนังพิง ก็ใช้เก้าอี้มาวางขาแทนได้เลย อยู่ในท่านี้ค้างได้นานๆเท่าที่เราไหวค่ะ ประโยชน์ของท่าสำคัญมากคือการกระตุ้นระบบหมุนเวียนโลหิตและน้ำเหลือง สำหรับ สาม ท่านอนในวันนี้ แม้จะดูเรียบง่าย แต่ก็มีพลังลึกซึ้งในการเยียวยาร่างกายและจิตใจ ท่าเด็กจะเป็นท่าที่ช่วยให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับความรู้สึกภายใน ปลดปล่อยความตึงเครียดจากแผ่นหลังและหัวใจ ท่าผีเสื้อนอนจะช่วยเปิดสะโพกอย่างอ่อนโยน และเกี่ยวข้องกับจักระที่สอง สวาธิสถานะ เป็นจักระแห่งอารมณ์ ท่าชูขาเป็นการพักฟื้นทั้งระบบไหลเวียนและระบบประสาท จะเชื่อมโยงกับจักระมูลฐานและจักระมงกุฎ ซึ่งเป็นการถ่ายเทพลังจากพื้นสู่ฟ้า สร้างความมั่นคง ความสงบในใจ ขอบคุณที่มาฝึกไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ นมัสเต.